คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
คือรักแท้
ขอนำคุณผ่านประตูเวลา
แม้จะพังเราไม่ทิ้งกัน
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักผ่านทางสถานีวิทยุแห่งนี้และก็ช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผู้ผลิตและก็สร้างสรรค์รายการด้วยรักและดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ฟังคะเมื่อคราวที่แล้วได้พูดถึงพระคริสตธรรมคัมภีร์สองแต่วันนี้เรามาต่อกันด้วยพระคริสตธรรมคัมภีร์สาม วิกเตอร์นะคะวิกเตอร์ฮิวโกเป็นนักประพันธ์ที่มีชื่อเสียงของฝรั่งเศสกล่าวว่าคนอังกฤษเนี่ยมีหนังสืออยู่สองเล่มนะคะคือหนังสือพระคัมภีร์นะคะหนังสือพระคัมภีร์และหนังสือเชคสเปียร์แต่พระคัมภีร์สร้างอังกฤษคริสเตียนรู้แน่แก่ใจว่าพระคัมภีร์เป็นพระวจนะของพระเจ้าและเป็นพระพรฝ่ายจิตวิญญาณแต่ถึงกระนั้นนะคะเขาก็ไม่ค่อยได้อ่านเท่าใดนักก็มีเรื่องตัวอย่างนะคะเรื่องแมงมุมสองตัวค่ะคุยกันนะคะตัวแรกพูดด้วยความท้อใจว่าฉันละเบื่อจริงๆนะคะชักใยทีไรก็ขาดทุกที ส่วนแมงมุมตัวที่สองก็ถามว่าเธอชักใยที่ไหนล่ะนะแมงมุมตัวแรกก็ตอบว่าก็หน้าเครื่องรับทีวีนั่นน่ะสิแมงมุมตัวที่สองก็พูดขึ้นว่ามิน่าล่ะสู้ฉันก็ไม่ได้นะชักใยทนทานนานเป็นเดือนๆไม่เคยขาดเลยโอ้โหแมงมุมตัวแรกก็ชักจะสงสัยนะคะก็สนใจว่าจึงถามขึ้นว่าแล้วเธอชักใยที่ไหนล่ะ แมงมุมอีกตัวหนึ่งก็ตอบว่าก็ที่หิ้งเก็บพระคัมภีร์ไง เอาละค่ะช่วงนี้ก่อนที่เราจะคุยกันต่อนะคะเรามาทักทายกันด้วยเพลงที่บอกว่าเป็นที่รักยิ่งค่ะ
พื้นฟ้าสวรรค์นั้น เกิดขึ้นมาโดยพระองค์ ดาวที่บนฟ้าฟ้า ถูกจัดวางโดยพระหัตถ์ กลางวันและกลางคืน ก็เป็นไปตามบัญชา แม้ทะเลและคลื่นคะนอง ก็กราบที่พระบาท แล้วฉันเป็นใคร เมื่อเทียบกับพระสิริ พระองค์ แล้วฉันเป็นใคร เมื่อเทียบกับพระราศมี ฉันเป็นที่รักยิ่ง เป็นฝีพระหัตถ์ และทรงรักฉันดังฉันเป็น ทรงรับฉันไว้ใน แผ่นดินพระองค์ ไม่ละอายที่จะทรงเรียกฉัน ว่าฉันเป็นที่รักยิ่ง เป็นฝีพระหัตถ์ และทรงรักฉันดังฉันเป็น ทรงรับฉันไว้ใน แผ่นดินพระองค์ ไม่ละอายที่จะทรงเรียกฉัน ว่าฉันเป็นที่รัก ว่าฉันเป็นที่รัก
คุณผู้ฟังคะก็มีเรื่องเล่านะคะตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะคะก็บอกว่าหมู่บ้านเล็กๆของชายฝั่งทะเลชาวบ้านก็มีอาชีพทำประมงนะคะเย็นวันหนึ่งพวกผู้ชายก็ออกทะเลไปหาปลาไปจนถึงน้ำลึกนะคะเขาก็พบว่าเรือลำหนึ่งหายไป เขาก็พยายามตามหากันแต่ก็ไม่พบนะคะ จึงพากันคิดว่าเรือลำนั้นนั่นกลับบ้านไปแล้ว แต่เมื่อเขากลับมานะคะ เขาก็ไม่พบเรือลำที่หายไปนั้น ภรรยาแล้วก็ลูกของเขาก็พากันทุกข์ใจมากนะคะ คืนนั้นก็เกิดพายุใหญ่นะคะ แล้วก็มีลมแรงด้วย ช่วงที่ลมแรงอยู่นั้น ลมก็ได้พัดตะเกียงที่วางไว้บนเชิงตะเกียงเชิงบนเชิง ตะเกียงก็ตกลงมา ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ทั่วหมู่บ้านนะคะ เมื่อลมพายุสงบพร้อมๆกับความมอดไหม้ของบ้าน เรือลำที่หายไป กำลังแล่นกลับมาเข้าสู่ฝั่ง มีชายคนหนึ่งค่ะก้าวลงมาจากเรือ จึงมีคนถามเขาว่า กลับมาบ้านได้ยังไง เขาก็ตอบว่าเพราะว่าเห็นเปลวไฟที่ลุกไหม้ จึงทำให้เขากลับมาถูกทาง แม้ว่าครอบครัวนี้จะได้สูญเสียบ้าน ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าไป แต่เขากลับได้ชีวิตของหัวหน้าครอบครัวกลับมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ล้ำค่ากว่าอีก บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นการสูญเสียนั้นแท้จริงแล้ว เราอาจจะกำลังได้รับสิ่งที่ดีกว่านะคะ ฉะนั้นจิตใจของท่านเป็นดินชนิดไหน สุดท้ายพระคัมภีร์ก็ยังบอกกับเราอีกว่านะคะ ในพระคัมภีร์นี้มีปะตักนะคะ หรือตะปูค่ะ เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง ที่มีด้ามยาวแล้วก็ฝังเหล็กแหลมไว้ที่ปลาย ใช้ในการต่อสู้หรือว่าแทงวัวนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนปะตัก ที่มีความแหลมคม คอยทิ่มแทงจิตใจที่ดื้อด้านนะคะ และเต็มไปด้วยความผิดบาปของมนุษย์เนี่ย ก็จะทำให้ชีวิตของมนุษย์นั้นเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีได้ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ พระคัมภีร์เป็นตะปูค่ะ ปัญญาจารย์ยังได้กล่าวอีกว่า ถ้อยคำของผู้เลี้ยงแกะนะคะ เป็นถ้อยคำที่ตรึงแน่นอย่างตะปูนั่นก็คือ ประโยชน์ของตะปูคือตอกไม้ใช่ไหมคะ หรือว่าสิ่งของให้ยึดติด หรือว่าสำหรับแขวนหรือตรึงไว้ อาจารย์เปาโลบอกเป็นในถึงตะปูว่า ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่พระคริสต์ทรงดำรงอยู่ในชีวิตของข้าพเจ้าในกาลาเทียบทที่สองข้อที่ยี่สิบนะคะ และเมื่อเรานึกถึงยอห์นบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงหกนะคะ ได้กล่าวกับเราว่าเราเป็นแขนง แต่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเถาองุ่น แขนงที่ติดกับต้นจะได้รับอาหารและเจริญเติบโตเกิดผลมากมาย แต่ถ้าแขนงไม่ได้รับอาหารจากเถา ก็มีแต่จะเหี่ยวแห้งและตายไปในที่สุด ฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าจะตรึงชีวิตของเราไว้กับพระเยซูคริสต์นั่นเองค่ะ
มีใครบางคน ที่เธออาจลืมและมองข้ามไป และดูเหมือนไม่ใส่ใจ ว่าเขานั้นคิดกับเธออยู่เช่นไร
พอมาวันหนึ่ง ในวันที่เธอ ไม่เหลือใครเธอก็หัน มองกลับมา จะเห็นเขายืนอยู่ที่เดิม
ในวันที่เธอทุกข์คอยมาหา
เขาจะคอยอยู่ซับน้ำตา
วันที่เจ็บช้ำหรือคราวที่ปวดร้าว
เขายังอยู่ตรงนี้ไม่เคยห่าง
พระเยซูยัง รัก
รักเราอยู่เสมอ
ถึงแม้เรา ทำให้พระองค์ต้องเสียใจ
ด้วยความรักมันคงที่มีอยู่เต็มล้น
พระองค์ยอมทนทุกอย่าง
แต่ด้วยความรักมันคงที่มีอยู่เต็มล้น
พระองค์ยอมเสมอ ก็ยอมเพราะรักเรา ในวันที่เธอทุกข์คอยมาหา
เราคอยอยู่ซับน้ำตา
วันที่เจ็บช้ำหรือคราวที่ปวดร้าว
เราอยู่ตรงนี้ไม่เคย
พระเยซูยัง รัก
ก็รักเราอยู่เสมอ
ถึงแม้เรา ทำให้พระองค์ต้องเสียใจ
ด้วยความรักมันคงที่มีอยู่เต็มล้น
พระองค์ยอมทนทุกอย่าง
แต่ด้วยความรักมันคงที่มีเต็มล้น
พระองค์ยอมเสมอ
เพียงเธอหันมาเธอก็จะได้รู้ว่าพระเยซูนั้นรักเธอเพียงใดแค่เพียงเธอหันมาเธอก็จะได้เห็นว่าพระองค์อยู่ตรงนี้ไม่เคยห่าง
พระเยซูยัง รัก
ก็รักเราอยู่เสมอ
ถึงแม้เรา ทำให้พระองค์ต้องเสียใจ
ด้วยความรักมันคงที่มีอยู่เต็มล้น
พระองค์ยอมทนทุกอย่าง
แต่ด้วยความรักมันคงที่มีอยู่เต็มล้น
พระองค์ยอมเสมอ ก็ยอมเพราะรักเรา
คุณผู้ฟังคะบทเพลงที่ผ่านพ้นไปแล้วนั้นบอกกับเราว่าอยู่ตรงนี้พระเยซูทรงอยู่กับเราเสมอนะคะอยู่ที่ว่าตัวของเราได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าหรือเปล่านะคะคุณผู้ฟังทุกครั้งที่คริสเตียนอ่านพระคัมภีร์นะคะพระวจนะของพระเจ้าก็จะตรวจสอบจิตใจของเรานะคะถ้าเราจำนนต่อพระเจ้าก็จะเหมือนเมล็ดพืชที่ตกอยู่ในจิตใจพระคำจะเป็นความหวานชื่นนะคะสำหรับจิตใจ และจิตวิญญาณของเราด้วยและพระวจนะคือแหล่งพระพรสำหรับชีวิตของเราทุกคนนะคะแน่นอนค่ะถ้าอยากจะศึกษาเรื่องราวพระคำของพระเจ้าอยากจะรู้เรื่องราวของพระเจ้านะคะไม่ยากเลยค่ะง่ายนิดเดียวนะคะเพียงแค่คุณเขียนจดหมายนะคะเขียนชื่อที่อยู่ส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจ เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะคะเราก็จะจัดส่งบทเรียนให้ท่านถึงบ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วก็คุณผู้ฟังที่ชอบฟังวิทยุนะคะผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็แนะนำเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติไปได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี นะคะหรือว่าจะติดต่อมายังรายการด้วยรักของเราได้ค่ะนะคะสามารถที่จะติดต่อมาได้ที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม นะคะมองดูเวลาสำหรับรายการด้วยรักเวลาหมดแล้วค่ะอย่าลืมที่จะอ่านพระคำของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าทุกวันนะคะเพื่อที่เราจะเจริญเติบโตและได้รับพระพรซึ่งมาจากพระเจ้าไม่เฉพาะตัวเราเท่านั้นนะคะพระพรก็จะหลั่งไหลไปสู่ครอบครัวคนรอบข้างและทุกๆคนด้วยนะคะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังในการดำเนินชีวิตทุกด้านพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการด้วยรักสวัสดีค่ะ
พระเจ้าทรงรักโลกรักทุกคน
รักฉันและเธอ เธอและฉัน รักมากมาย รักมากมาย
ก็เลยประทานพระเย คือพระองค์เอง มารับโทษบาปแทนเราทุกๆคน ไม่ให้พินาศ เพราะความผิดบาปแต่มีชีวิตที่ได้อิ่มเอมชั่วนิรันดร์ แค่เราเชื่อพระเยซู เราต่างทำเรื่องบาปกันทุกคน
รู้ว่าไม่ดีก็ไม่ทำรู้ว่าดีก็ไม่ทำ
เลยทำให้เราไม่อยู่ในทางของพระเจ้า และโทษความบาปคือเราจะต้องตาย แต่พระองค์ทรง รักเรามากมายหยิบยื่นของขวัญล้ำค่าคือชีวิตนิรันดร์ ให้เราเชื่อพระเยซู พระองค์คือทางนั้น และคือทางเดียว คือทางแห่งสันติสุขที่เราใฝ่หา พระองค์คือความรัก ที่เราซาบซึ้งว่า
ไม่มีลารักใดๆยิ่งใหญ่กว่านี้
พระองค์คือชีวิต ที่ดีเกินใคร คือความจริงแท้ที่สุดที่เราใฝ่หา พระองค์คือความหมายและความกรุณา เราสำนึกในพระคุณเสมอ ว่าเพราะพระองค์ พระองค์คือทางนั้น และคือทางเดียว คือทางแห่งสันติสุขที่เราใฝ่หา พระองค์คือความรัก ที่เราซาบซึ้งว่า
ไม่มีลารักใดๆยิ่งใหญ่กว่านี้ พระองค์คือชีวิต ที่ดีเกินใคร
ชีวิตที่ดีเกินใคร
ความจริงแท้ที่สุดที่เราใฝ่
ที่หาไม่ได้จากที่ไหน
และความกรุณา เราสำนึกในพระคุณเสมอ
No, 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 no. ว่าเพราะพระองค์ เราสำนึกในพระองค์ว่า
เรา ได้รับพระคุณ
ค่ำคืน ดูมืดมน ดังใจของคน ที่ไม่พบหนทาง แต่แสงทอง ในวันใหม่ นำทางหัวใจ ให้ได้พบหนทาง พระเยซูพระองค์เป็นความสว่าง พระองค์เข้ามาส่องทางไม่เคยห่างหาย ยังมีตะวันทุกเช้าวันใหม่ ขอเพียงให้ใจอดทน บนหนทางด้วยความหวัง มีตะวันทุกเช้าวันใหม่ ค่ำคืนจะเลยผ่านไป ให้เราได้เจอแสงของวันใหม่ ค่ำคืน ดูมืดมน ดังใจของคน ที่ไม่พบหนทาง แต่แสงทอง ในวันใหม่ นำทางหัวใจ ให้ได้พบหนทาง พระเยซูพระองค์เป็นความสว่าง พระองค์เข้ามาส่องทางไม่เคยห่างหาย ยังมีตะวันทุกเช้าวันใหม่ ขอเพียงให้ใจ
อดทน บนหนทางด้วยความหวัง มีตะวันทุกเช้าวันใหม่ ค่ำคืนจะเลยผ่านไป ให้เราได้เจอแสงของวันใหม่ มีตะวันทุกเช้าวันใหม่ ค่ำคืนจะเลยผ่านไป ให้เราได้เจอแสงของวันใหม่
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืม จ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย